สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนมังคุดนะครับ พามาเดินดูนี่ครับมังคุด นี่ครับ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังลูกเล็ก ๆ อยู่นะครับ นี่ครับ มีทั้งมังคุดทุเรียนนะครับเป็นส่วนผสม นะครับ อันนี้ครับรุ่นแรกก็มีนะครับ แต่ต้องหา เดี๋ยวให้ดูทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน นี่ครับ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวพามาดู คราบ งูครับ ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เดินมา นี่ครับ ยาวมาก แต่ตัวไม่รู้ไปไหนนะครับ ตัวเจอแต่คราบ ตัวน่าจะไปไกลแล้วไปนานแล้ว ครับ พามาชมสวนมังคุดธรรมชาติสดๆสวยๆเนี่ยครับ นี่ต้นทุเรียน นะครับ ปลูกเต็มต้นนะครับ พอจะสวยๆหน่อยนะครับ ต้นนี้ ขนาดนี้ นี่ครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไปต่อดูมังคุดกันดีกว่า นะวันนี้พามาชมมังคุดอย่างเดียว <coughs> นี่ครับ ก็เป็นต้นๆนะครับ ดกบ้างไม่ดกบ้าง นะส่วนใหญ่ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ปีนี้เป็นต้นๆนะ บางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มีนะครับ มีทั้งรุ่นมีก็มีนะครับเนี่ยครับ รุ่นที่เป็นดอก ดอกอย่างเดียวเลย นะครับ ดอกแบบนี้ นะครับ รุ่นที่เป็นลูกแล้วก็มี นะครับ นี่ครับ บางต้นก็มีแบบนี้ครับ บางต้น ก็ไม่มีเลยนะครับ ปีนี้ทำสวนยากนะครับ เนี่ยครับ ดกเป็นต้นๆครับเนี่ยครับ ปีนี้ทำสวนยาก ชาวสวน ลำบากนะครับ ปีนี้ เนี่ยครับ นะครับ แต่ละต้นก็เป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ ดกบ้างไม่ดกบ้าง มีหลายรุ่นด้วยนะครับ นะครับ ต้นนี้ก็ดกหน่อยนะครับ ลูกใหญ่แล้ว นะครับ ลูก สวยๆผิวมันๆนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกๆแบบนี้ใกล้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ นะครับรุ่นแรกๆอีกไม่นานครับ ไม่เกิน2 อาทิตย์สุก นะครับไปดูเงาะหน่อยหนึ่งนะครับ เดินผ่านต้นเงาะ เงาะก็ดกเป็นจุกๆนะครับ แถวบ้านนะดกเป็นจุกๆหมายถึงว่าเป็นกิ่งๆไปนะครับ เนี่ยครับต้นใหญ่ นะครับก็พอมีอยู่บ้างนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยว พาชมประมาณนี้นะครับสวนมังคุดก็มีไม่เยอะมากนะครับ ดูว่าแต่ละต้นมันมีไม่มี นะครับ บางต้นก็มีสุกแล้วรุ่นแรกอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็กิโลนึงก็หลายตังค์อยู่ นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นรุ่นหลัง ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นประมาณพฤษภาครับ ถึงจะเยอะ ตอนนี้ใครมีรุ่นแรกๆก็ดีไปครับราคาดี นะครับ ก็ วิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ